ไข่บนเตารีด คาเวียร์สีดำที่ทำจากกระดาษ ขนมปังทองคำและสลัดเงินสด มาดูการต่อสู้ของเชฟรวยและเชฟจนในวิดีโอใหม่ของเรากันดีกว่า
หืม
พอลลี่ตัดสินใจที่จะซื้อชุดครัวใหม่
No.
ฉันจะเลือกอะไรดีโบราณเกินไป เรียบง่ายเกินไป สีเทาเกินไป อ่ะ อันนี้แหละ อันนี้ เหมาะเหม็งที่สุด เป็นอย่างที่ฉันต้องการเป๊ะเลย เอมิลี่ตัดสินใจที่จะอบคัพเค้ก ตีตีไข่ ใส่แป้ง จากนั้นก็ผสม คุณผู้หญิง คุณมาทำอะไรตรงนี้ครับ นี่มันร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ ไม่ใช่รายการทำอาหาร ลูกค้ากำลังจะมาซื้อชุดครัวนี่ ทิ้งมิกเซอร์ไว้ ยำยำอร่อย พอลลี่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีใครมาหา ฉันสงสัยจังว่าเขาเอาอะไรมาให้ ว้าว ว้าว เป็นบัตรเชิญให้เข้าร่วมการแข่งขันทำอาหาร เยี่ยมเลย และผ้ากันเปื้อนพร้อมลายเซ็น เจ๋งมาก เอมิลี่ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีอะไรมาส่งเหมือนกัน น่าสนใจมาก นั่นอะไรน่ะ ว้าว บัตรเชิญร่วมรายการทำอาหารสำหรับฉันเหรอ โอ้ เย้ ฉันฝันถึงเรื่องนี้มาตลอดเวลา แล้วนี่ก็ผ้ากันเปื้อนสำหรับผู้เข้าแข่งขันทุกๆคน มันสวยงามมากๆ พร้อมแล้ว เราเริ่มได้ ตกแต่งเก็บขั้นตอนสุดท้ายหน่อย แก้เมคอัพ สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้เราจะมาทำอาหารเช้าสุดแสนจะพิเศษ จากไข่ทองคำที่น่าทึ่งพวกนี้ ฉันจะต้องทอดไข่ แต่ไม่มีไข่สักกระฟอง เจ้าไก่รีบๆไข่ออกมาสิ ได้โปรดเถอะนะนะนะ เร็วเข้า แค่ไข่ใบเดียวเองมันยากนักหนานักหรือไงฮะ เจ้าไก่ที่รัก อยากจะได้ย่าหน่อยไหมฮะ จะต้องรออีกนานแค่ไหนกันเนี่ย โอ๊ย ได้แล้ว ในที่สุดก็ได้สักที ในสูตรมีอะไรอีกบ้างนะ ฉันจะต้องใช้ไข่2ฟองงั้นหรือ ไม่นะไม่ ทุกๆอย่างพร้อมแล้วสำหรับสลัดสุดหรูหราของฉัน แต่ว่าก่อนอื่นฉันจะสับๆเงินสด ปึกหนึ่งหั่นเป็นแท่งๆ ไม่มีทางมันใช้เวลานานเกินไปฉันก็จะปล่อยมันไว้แบบนี้แหละ ตอนนี้ฉันก็จะโรยด้วยทองคำฝอยเพื่อทำให้มันมีสีสันมากขึ้นและก็ซอสน้ำมันเพื่อเพิ่มรสชาติ อ่าฮะพอดีละ วันนี้ฉันจะทำสลัดรสเค็มที่ทำจากเกลือ เพราะว่าฉันไม่มีอะไรอื่นนอกจากนี้ คุณสามารถทานอาหารอิตาเลียนที่ดีที่สุดจากที่บ้านคุณได้ ไม่ใช่วันนี้แพนเค้กแสนอร่อยอร่อยสำหรับอาหารเช้าไม่แคลอรี่สูงมากเกินไปซูชิสดใหม่พร้อมปลาทะเลแปซิฟิกฉันชอบมันมากๆอาริกาโตทานให้อร่อยนะครับกลิ่นหอมหวนมากๆเลยอ่ะมาลุยเลยซูชิแตงกวาและไส้กรอกและนี่ก็คือตะเกียบสุดพิเศษของฉันใช้ดินสอแทนตะเกียบเป็นมื้อเที่ยงที่ยอดมากๆมื้อเที่ยงนี่น่าทึ่งจริงๆส่งของชำจ้ามาดูกันดีกว่าว่าผลไม้และผักของคุณสดใหม่แค่ไหน
หืม
ไม่เลวนี่ฉันเอาอันนี้แหละขอบคุณ ผลไม้พวกนี้จะทำเป็นของหวานที่ยอดเยี่ยม สวัสดีค่ะฉันจะมาโชว์ตู้เย็นของฉันให้ดูผลไม้สดและผักเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันโอ้ยแอปเปิลหล่นลงมาแน่ฉันก็ได้แต่หวังว่าจะไม่มีใครรู้ว่าพวกมันทั้งหมดทำมาจากกระดาษแข็งนะ ฉันมีอะไรบางอย่างที่พิเศษพร้อมสำหรับขบวนการนี้
หืม
อ่ะนี่ไงกระเป๋าวิเศษของฉันและในนั้นก็อ่าฮะใช่แล้วมันทำให้แทบมองไม่เห็นอะไรเลยมีดที่ยอดเยี่ยมสมบูรณ์แบบที่สุดของฉันแม้แต่ซามูไรก็ยังต้องอิจฉามีดอันนี้เลย คายะยะ โอ้ยไม่เอานะช่วยหน่อยเหอะเจ้ามีดแกควรจะตัดทุกอย่างให้ได้ไม่ใช่เหรอ ฉันทำไม่ได้มีดเล่มนี้มันเล็กเกินไปที่จะหั่นฟักทอง พอแค่นี้แหละฉันยอมแพ้ แล้วเจอกันนะ
หืม
ขนมปังสดใหม่ถึงเวลาของว่างแล้ว ใส่เนยนิดหน่อย แล้วก็คาเวียร์สีดำ1ช้อน นี่เป็นแค่ของว่างโบราณพื้นๆที่ทำมาจากอะไรก็ได้ที่ฉันหามาได้ ความคิดสร้างสรรค์และเครื่องเจาะรูช่วยสร้างคาเวียร์สีดำที่ทำจากกระดาษได้ มีเนยชั้นหนึ่งและคาเวียร์สีดำชั้นหนึ่ง เหมือนของจริงเป๊ะ แฮชแท็กชีวิตนักเรียน เสร็จเรียบร้อย ขนมปังทองคำที่ไม่เหมือนใครของฉัน มาดูกันดีกว่าว่ามันได้ที่สมบูรณ์แบบดีไหม คุณไม่มีทางรู้แน่นอนกับทองคำ เอ้า โอ๊ย มันร้อน ตอนนี้ฉันตัดมันไม่ได้ มันค่อนข้างจะแข็ง อ่ะ ได้แล้ว มันใช่
Wow!
และมันก็มีกลิ่นที่หอมหวนมากๆ กลิ่นของความหรูหราหมาเห่า ขนมปังเสร็จละ ว้าวว้าว ขนมปังนี้ดูดีมากๆ ฉันขอชิ้นหนึ่งนะ อ๋อมีคนซื้อขนมปังสดของฉัน นี่อาจจะเป็นธุรกิจที่ทำกำไรได้ดีมากๆ กำลังให้ความร้อนเตาอยู่ ตอนนี้ฉันจะต้องรอ ฉันจะเล่นเกมโปรดของฉัน มาดูกันดีกว่าว่าใครแอบในนี้ อ๋อเสร็จแล้ว ช่างดูกรุบกรอบเหลือเกิน และกลิ่นมันก็หอมหวนมากๆอีกด้วย คุณผู้หญิงครับ ผมจะต้องเอาเตาคืนครับ เพราะว่าคุณไม่จ่ายหนี้ กลับไปเอามันคืนเมื่อคุณมีเงินจ่ายแล้วกันนะครับ แล้วทีนี้ฉันจะทำยังไงดี อ่ะ ฉันรู้ละ การทอดไข่บนเตารีดง่ายๆ และดูฉลาดดีมากๆ มือของเชฟจะต้องสะอาดสะอ้าน และกระดาษเช็ดมือก็ถูกโยนลงไปในถังขยะ สำเร็จ เยี่ยมมากเลย ผลไม้สดๆ ถุงล่ะจะเอาไปไหน ถังขยะ แม่นมาก การรักษาความสะอาดเป็นกุญแจสำคัญ และฉันใช้กระดาษเช็ดมือซ้ำอีกครั้งได้ และแขวนตรงนี้ให้แห้ง ฉันก็สามารถใช้ถุงพวกนี้ซ้ำได้อีกครั้งเหมือนกัน ประหยัดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เมล็ดกาแฟคัดด้วยมือคุณภาพยอดเยี่ยม กลิ่นมันน่าทึ่งมากๆ กาแฟพร้อมแล้ว ต้องโรยหน้าฟองนมด้วยทองคำที่กินได้ อร่อยจัง เย้ ฉันเจอกาแฟสำเร็จรูป ฉันจะได้ทานอาหารเช้าสุดพิเศษ แต่ว่ามันมีบางอย่างขาดหายไปแฮะ ฉันอยากจะได้นม แต่ว่าจะทำฟองนมได้ยังไงล่ะ อ่ะ ฉันรู้ละ ฉันก็แค่ต้องเป่าลมใส่มัน <laughs> สนุกจัง เว้นแต่ว่าตอนนี้ผ้าปูโต๊ะทั้งผืนมีนมหกเต็มไปหมด ไม่ใช่ฉันทำนะ จะต้องใช้แก้วเชคเกอร์ ฉันจะต้องออกกำลังกายซะหน่อย อ่ะ ได้แล้ว ฟองนมที่ perfect ของฉันพร้อมแล้วจ้า อ๋อเยี่ยมมากใส่ดอกไม้ลงไปหน่อยเติมความน่ารัก น้ำมันมะกอก เกลือหิมาลายันสีชมพูน่าจะเหมาะเหม็งกับสลัดชั้นดีของฉัน ฉันมีน้ำมันละ ตอนนี้ฉันก็แค่ต้องเติมเกลือ ไม่นะไม่เกลือหมดทีนี้ฉันจะทำยังไงดีฉันจบแล้ว เอมิลี่ที่รักเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอถึงร้องไห้เธอโถไม่ต้องห่วงนะมันก็แค่สลัดเองเธอไม่ต้องเสียใจไปหรอกน้ำตามันเค็มเหมือนกันนี่เออใช่แล้วฉันต้องการน้ำตามากกว่านี้มันใช้แทนเกลือได้พอดีพอดีเลยอะ งานสุดท้ายของฉันสำหรับการแข่งขันมูสของฉันสวยงามมาก เรามาตกแต่งกันเถอะ ช็อกโกแลตสวิสที่น่าทึ่งของฉันละลายแล้วล่ะ มาเริ่มกันเลย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องเคลื่อนไหวอย่างแม่นยำตกแต่งขั้นตอนสุดท้าย ฉันทำสำเร็จแล้ว ตอนนี้ฉันก็ลงแข่งขันได้แล้วล่ะ ใช่นี่คือผลงานชิ้นเอกของฉันมันก็ดูน่ากินนะว่าไหมแต่ฉันจะทำให้มันดีกว่านี้ด้วยผงโกโก้ ปุ๊กปุ๋ยฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอเดี๋ยวนี้เลยเธอจะช่วยให้ฉันชนะการแข่งขันครั้งนี้ใช่ไหม ทิ้งร่องรอยบนผลงานชิ้นเอกนี้หน่อยสิ เธอเก่งที่สุดเลยสุดที่รักของฉันเธอพร้อมช่วยฉันเสมอเลยอ่ะขอบใจนะจ๊ะมัน perfect แล้วล่ะ นี่ต้องเป็นอะไรที่พิเศษฉันอยากจะได้เสื้อเชฟที่ดีที่สุดใส่สบายและมีสไตล์ในเวลาเดียวกัน ค่ะฉันเข้าใจแล้วค่ะ มาวัดตัวคุณกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณคิดว่ายังไงเหรอมหัศจรรย์มากวิเศษที่สุด สุดโปรดของฉันเราเคยผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะแยะมากมายมีความทรงจำดีๆเยอะแยะแต่ไม่มีทางออกอื่นแล้ว ลาก่อนชุดโปรด และสวัสดีหมวกเชฟใบใหม่ของฉัน ตอนนี้ฉันก็พร้อมแล้วสำหรับตอนจบ กรรมการกำลังรอผู้เข้าแข่งขัน เชฟมิชลินสตาร์ระดับตำนาน3คนของเราพร้อมสำหรับของหวานแล้วล่ะ ฉันกังวลมากๆหัวใจของฉันกำลังจะหลุดออกมาจากอกแล้วเนี่ยของหวานทั้งสองอย่างน่าประทับใจจริงๆแต่อันดับหนึ่งในการประกวดนี้ตกเป็นของเอมิลี่และผลงานชิ้นเอกที่สร้างสรรค์ของเธอใช่ฉันชนะไม่อยากจะเชื่อเลยเย้ และทัพพีทองคำก็ตกเป็นของคุณนี่เป็นเกียรติอย่างมากค่ะขอให้โชคดีขอบคุณค่ะมันสวยงามมากๆว้าวทำได้ดีมากขอแสดงความยินดีด้วยนะ คุณชอบการต่อสู้ในการทำอาหารของเราไหม คอมเมนต์ที่ด้านล่างว่าเชฟคนไหนที่คุณชอบมากที่สุด เอมิลี่ผู้ยากจน หรือว่าพอลลี่ผู้ร่ำรวยกันละจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กด Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปตลกใหม่ๆจากช่อง Troom Troom